ใจอยู่หน้าโอ้ยตีกัน
ตาย
บ่ ไปพอพอดีกูจับออก คูมัน กดมันบ่หารไหน ทีแรกประมาณจะได้หูมาหารเท่า เลยจับมาไว้เฮือนตัวหนึ่งเอาเท่ามาไว้ เท่าหรือเจ็บแหง ไอ้ลำไยว่ามันซากว่า มันเพื่อขั้นเทพเลยนะ มันดีดไหมแข็งไหม แม่นจำนะเละเบิด เท่าก็ได้ อ่าซอยงานก็สองร้อย
มาแล้ว
เมื่อวาน
งานงานเขียว
บ่ งานอะไรซา มามอบอันนี้ให้วัดอันนี้
อืม สุ่มประตู
อืม โตเฮ็ดแต่มือโตก็ย่างมาบอกงาน เลือกบอกอีกต่างหากนะ
เสามา
ว่าเดี๋ยวก็ไปขาหมูเนาะ ขาไปงาน ร้อยเอ็ด
เออ ไอ้ปูดบ่มีบ่
ขาหมู แม่แค่ทีเนาะ
มัวโมทิดมนบ่
อืม โมนน่ะเขียว มันนี่แม่เขาขาอยู่บ่
จักโตล่ะ ขาเขาสั่งกิโลเนาะ
อืมตัวนี้มันนี่เขาขากินกันซื่อ ให้กูไปกินอยู่แต่กูบ่ไปเจ็บขากู
เป็นหยัง
ตักน้ำหดผักมืน
ล่ม
เส้นอีก บวมอยู่นี่จุ่มของนี่ ยางกระเพกกระเพ
ขนาดเฮ็ดบันไดให้นะ
ฮะ
ขนาดเฮ็ดบันไดให้นะ
อืมมันถึงน้ำมันโมน ไก่แม่หาเหลิมสามแม่ ไข่แล้วนะ
คือให้ ไป
ขอดนเหรอเนาะ
ซ่อนนะ
ไก่ส้นอยู่หน้า
เขาบ่ให้ขอกันได้ไผซื้อ
โอ้ยเล่นน้ำกัน
ไก่ขอนบ่เก่ง
เล่นน้ำกัน มันเอาพอพันธุ์มาจากร้อยเอ็ด ต่อฟ้าไว้อยู่เฮือนสิ เละเมื่อตัว หัวโหลนบ่หัว ถือว่าไว้หีเราอยู่ ของเขามันเป็นไก่ มาไทยนะ มีเชิง ของเขามาลอยเนาะ
เอาส่งบางละจันเลยบ่
มาเลย โอ้ จะบ้าแล้ว
<laughs> บางระจันเลยแล้วดิ ตาพันกับสิเนี่ยมันจะสีมันคือบ่เข้ามา เวลาสิตัดให้มันน่ะเพิ่นบ่เอา
อยู่ผู้เดียว
เป็นหยังจะมองไปใส่ปฏิบัติธรรม
อยู่กับท่านอั้ง
โอ้มันมาเล็กน้อย
ไปหลายมื้อเลย ว่ากับ หลวงตาแม่มันไปซื้อของให้ ร้านเนาะ
อืม
โอ้ห้าร้อยกว่าบาทซื้อนม
กินนมพอเนาะ
อืม พวกของใส่พวกขวดนม
บ่เอาไปใส่ล่ะ
อยู่เหรอ
คือบ่คมบัดนี้
เคยฝนพอเสียเนาะ
บ่มันน้อยนะ บ่คือตัวใหญ่นะ สวัสดียี่สิบหกท่านครับผม ขอบคุณหนึ่งไลค์ครับผมมื้อนี้ตัดผมให้พอนะครับเด้อ ต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง
มีมีเวลาได้ตัดเด้ งานห้าบอกจะท่านแล้วเนาะ ก่อกระฉาบแล้วมันคือเยอะ
เฮ็ดไก่หม้องเลี้ยงไก่น่ะ
หมอเพื่อรอด
เฮ็ดเรือนต่างหากแม่นอยู่บ่
หมอเทิบ ข้างหน้าเขาก็ก่อปิด
ติดเหล้าน่ะ
เพื่อนตลอดไหม เพื่อนจะเยี่ยมไหม
เออก็เรือนหลอดหวา
ปิดเหล้าของไหนก็นาเฮือนเขาเนี่ย กับโรงรถ นายก
โอ้บ่คม บ่เข้า
มันแขกเร็วมันบกคมเลย สิบปีจะได้ว่าสิบวชบ่สึกแต่พรรษาเดียวนะ
อืม คนเราสิบวชได้มันบ่แม่นของง่ายง่ายเดะ การอยู่เป็นพระมันอยู่ยากเด้อ
ยากแล้ว การพรประเสริฐก็มาบิณฑบาต
แต่ก่อนบ่
อืม พ่อก็เฮ็ดงานอยู่ หม้องหันพอดี
เราเห็นเนาะ
เห็นคนละถามโอ้มาเฮ็ดอยู่นี่ติครับครับวะ เริ่มเมื่อไหร่ครับอาจารย์
หา
วันที่ห้า
ห้าถึงสิบเอ็ด
อืม
เมื่อวานก็เห็นไปบินอยู่บ้านอันนี้ เป็นได้ทางพิษโลกได้โทรมาแหน่บ่
โอ้ งานบุญผีกูโทรไปพอดี
เออตาย
โทรไปหาป้ามึง แม่แก้ว คนเฒ่า แก้วกับลูกตาลุย ตาลุยก็เป็นน้องตาไฟ
บ่รู้ดอก
โอ้โหแต่นามสกุล เดียว
ออกมาหลายปีล่ะ
กันมั่งจีนให้เขาแหละ น้องพ่ออ๋อ
ส่งทหารเลยตัวนี่ เห็นบ่ธงชาติไทยน่ะ เห็นบ่
เขาบ่ผูกแขนกันอยู่เฮือนตลาดบ่
บ่ บ้านนาสีสุข
โอ้คนหนึ่งอยู่บ้านนาสุข
บ่ เขาเจ้าสาวอยู่บ้านนาสีสุข
เมียแพ้แจกเรือโจ
แจ็ค
โจนี่
โอ้ ผู้สาวเขามาหาว่านเต็มเรือนอยู่
เขาบ่แม่นได้ก็ร้านยายดวนบ่
เออ ก็นั่นแหละหลานยายดวนผู้หนึ่งเมื่อวานไปแต่งกันนั่นล่ะ
บ่
อืม
โจแต่งแล้ว
โจยัง สาวเขามาหลายอยู่หลาย
บ้านใดอยู่ผู้สาวเขา
ไผไปรู้นำเนาะ เรื่องของเขา
แฝดกับไปวงหมึกก่อน
ไผ
หลานลุงแดง
บีบีดนะ
น้อง เออ
เป็นหยังไปไส
แต่งกาฬสินธุ์
ส่วนทางบ้านเรานี่สิไปได้ทางกาฬสินธุ์เนาะ
อืม
บ้านน้อยเรานี่ก็ได้กาฬสินธุ์หลายคนอยู่เดะล่ะ
หน่อยน่ะดวง
เจ๊หลอด
หลอดเบนเมียต่อ
กาฬสินธุ์กันว่าซั่น
ดิกกับมาว่านบ่อยดิก
ใจมนต์เด้
ไข่ม่อนมาหลังเขาเอาไก่มาให้น้ำตัว
พระเจ้านะ
อืมเอาพอไปหลายแล้วเนาะ
เอาแต่ไกลบ่เก่งเว้ยมาให้
เอาสายพันธุ์ของคอไป
อืม บทมันสิบ่เข้ามันก็บ่เข้าเลยถูจน
บ่าวไปหน้าลุงบ่ไปหยังตัดผมตัดผมบ่เบานะบ่ตาผี
บ่มาดอกเขา
อืม
เขาไปเซยอยู่บ่ข้างหน้า แต่ก็ไปหน้าดูแล้วเขาว่ามีผู้สาวอีกละ เจ้าก็ได้
แพ็คคู่ตัวเดิม
<laughs> ไปนำเลยดิ
อืมเขาปล่อยงัวนะกูหดน้ำผัก
เกิดมารอจั่งซั้นแหละ
มื้อเช้าไปเติมน้ำมัน ร้อยสามสิบบาทจังเต็ม
พี่โน่นะ
อืม แวะซื้อห้ำไอ้ ข้าวปลาย เจ็ดสิบบาท
บ่ได้ให้มันสั่นแรงปานใดเดะ
เออ สั่นจะมองเริ่มแล้ว เชิงไปก็ เนี่ยสูงยาวไปเรื่อย
แต่คือทรงทหารพวกนี้เขาเทรนทรงทหาร
อืม มีแต่คอมเมนต์ต่างชาติที่แซวอยู่เนี่ย พวกนักท่องเที่ยวก็บ่เคยเห็นพวกเตะตะกร้อ กูไปกดเบิ่งโอ้ยพากันยืนเบิ่งแซวอยู่บ่เคยเห็น
ธรรมดาเนาะ
อืม
บินตีลังกาก็มีเนาะ
แม่นก็ย้อนตีลังกา
เขาบ่เคยเห็นเนาะ
เออแล้วก็กระโดดขึ้นไป เอาตีน กดลูกตะกร้อแล้วก็กลับหลังนะนาย
คือมีวิชาตัวเบาติเนาะ
เออ
เขาก็มักไปอีก
ทักษะ เขาว่าทักษะแบบนี้มันต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องเรียน ประเทศแบบนี้ได้เขาว่า คันว่าประเทศเขาเรียนแพงไหนคอร์สแบบนี้ คันเอาไปสอนนี่
ของไทยให้เกิดมาเขาก็เป็นเลย
เออ
เขาก็เตะในโรงเรียนเขาก็เป็นล่ะ
เขาแค่ ตอนนี้เพิ่นก็ไปถามพวกพ่อค้าแม่ค้า ส่วนมากก็มีแต่พวกนักเรียน แล้วก็พวกพ่อค้าแม่ค้านี่แหละ ที่ไปเล่น พุทธทักษะแบบนี้ เฮ็ดได้จังไดเขาว่า ม่วนฟาดเนาะ
แต่คนเก่งก็เก่งอีหลีเด้อ
อืมแม่น
เตะเดิมพันกันเห็นติ เนาะ
อืม
แพงส่ำใดบอลมะขามนั่น
ทั้งแม่หญิงทั้งผู้ชายเนาะพากันยืนเบิ่งคนไทยเตะตะกร้อกลางคืนได้น่ะ
เขาเตะเดิมพันกัน
หมอตัวนี้ก็เล่นแบบบ้านเฮานี่ล่ะ
เตะออกกำลังกายบ่
อืมพวกตะกร้อวงอันเห็นบ่มีบ่วงอยู่เทิง ฝรั่งมันก็ยืนงงอยู่
ของห่วง
หลอดห่วง ข้างปึ๊บก็เอาลูกลงโอ้
บ่เคยเห็น
อืม
มันงามติเนาะ
กีฬาชนิดนี้คือบ่บรรจุในโอลิมปิกหรือ กีฬาโลกเขาว่า
ถ้าตัดให้ตานี่เพิ่นสิให้เอาคิ้วออกให้เลยเด้
คิ้วมันแท่งตา
ยาว
อืม
เราสะอาดเด้อตาพัน
อืม มันน่าจะสามทุ่มบ่ห่วงเอากับข้าวไปให้
กินบ่
กูบ่
จงไว้
กูบ่ได้หุงข้าวซ้ำแล้ววะ ก็เลย เอาข้าวให้เราพูน ต้มปลานิล นี่ตลาดนัดวันจันทร์ แดงซื้อปลานิลมาต้ม
สาในเด้อพี่น้องเด้อ แต่ส่ำนี้ก็รอแล้วล่ะครับ เก็บรายละเอียดก่อนตาหู
กำลังสระเมื่อคืนเลยผม
เอ้ย ใส่ชุดทหารไปนี่ก็ว่าครับทหารเลยล่ะ
เหลือ เหลือแต่ปูกระเบื้องแล้วก็จะไม่เฮ็ดอยู่เงื่อนกำนันพันอีกบ่ ตู้เรือน เสี่ยงก็ให้เฮ็ดห้องน้ำให้ได้ บ่คุ้ม
เจ้าลองจับมึงมึงยาวพอบ่
ส่ำนี้ละพอดี เหลิมก็อาเติงนะจะได้มาตัดผมเจ้าของได้ มันไม่ได้จ้างตัดดอก มันนั่งกระจกสองบานมันแทกเอาแทกเอา
เป็นแบบงามเนาะ
เดี๋ยวแล้วบ่
สวัสดียี่สิบท่านนะครับผม
หือ แล้วแล้ว
ย่างเดี๋ยวเหลือข้างๆอีกหน่อยหนึ่ง นี่พี่น้อง ส่งทหารครับผม เพิ่นให้ตัดแต่ทรงนี้แหละครับให้
ปีหนึ่งตัดสามเทื่อพอดี
ตัดดีๆเพิ่นว่าสวัสดีครับผม <laughs> อย่าเว้าหลายเพิ่นว่า <laughs> ผู้ใดน้อ โอ้ยบอกกันแน่ล่ะครับผม คนเฮายังมีชีวิตอยู่ก็ต้องเว้ากันแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไอ้หมูป่ามึงบ่ได้มา
มากินบ่ได้มา ถึงมาวางอันนี้เอง
ลูกชายกลางเดือนหมดบ่ สิลงมา ก็แน่ดอกคนน่ะ
เอาคิวออกบ่คือยาวๆนี่
บ่
นี่แหม
ปล่อยมันโลด
ออกมันแทงตา
แล้วมันก็ยาวคือเก่า
เดี๋ยวแม่จมอีกที่นี่ตัดไปจั่งซี้ จงไว้ยาวแท้ว่าติ แล้วย้านเจ้า
มันยาวลงเทิงบ่เป็นหยังไง
แล้วย้านเจ้าไปเสย
เอาข่าวหูสีแพง
โกนหมดแล้วโหนด
ตัดแถกเอาแถกเอาสิ
น้ำปาก แทกเอาจะได้ขนาดแทกเอายังเหลือเต็มอยู่เนาะ
นี่จะไหนนั่น
ในเกม
บ่ได้แนมแนมบ่เห็น
ซื้อเลขยัง
คือว่ากูฝันว่ามันออกอยู่หนึ่งหก
หนึ่งสามโอ้ยสามเก้า
นะ ฝันว่าแม่มึงถือสามสิบบาท
เลขจาเรื่องเด้ จาเรื่องว่าสามเก้าห้าเก้า ออกแต่ละบัดนี้ครับฝันว่าเลขออกสามเก้าอีกบัดนี้โอ้ตัวเดียวกันเลย มาครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆแล้วครับผม เดี๋ยวบอบาเสียขอลงจากไลฟ์สดเลยครับขอบคุณทั้งสี่ไลค์แล้วก็สิบห้าคนดูนะครับผม จะได้ก็ฝากติดตามไลน์นากันนำเด้อครับเด้อสำหรับไลน์นี่บาบาก็สิขอลงจากเวทีเลยครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผม สวัสดีครับ